เอิ้นแม่อ่อนมานี่แหน่ เอาหยังบุบาด
จงมาประชุมกันในสถานที่นี้ จงมาฟังซึ่งพระสัทธรรม อันให้สวรรค์และนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าแห่งมุนี ข้าพระเจ้าขออัญเชิญหมู่เทวดา ซึ่งสิงสถิตอยู่ในชกามาพจรสวรรค์อยู่ในกามภพอยู่ในรูปภพหรือโสสมมหาพามอีกทั้งเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในภูผาห้วยเหวและคูหายอดคีรี อยู่ในอากาศวิมานมาศมนเป็นทองสิงสถิตอยู่ในเกาะแก้วเมืองหลวงและพระนครใหญ่น้อยสิงสถิตอยู่ในเคหสถานบ้านน้อยและเมืองใหญ่ทั่วชนบท ซึ่งสิงสถิตปรากฏในลงศาลพระภูมิเจ้าที่ ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้เร่งรีบเข้ามาในเวลาวันนี้ให้พร้อมกัน อีกทั้งเทพเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในห้วยหนองกองบึงบางแม่น้ำใหญ่ไพพฤกษายมยาระดาวัน ดีเสมอกันก็ดีไหมเสมอกันก็ดีใช่แต่เท่านั้นเมื่อไร มีอีกทั้งยักษาคนทานคุดนาคาชาวบังบดชาวลับแลชาวโลกทิพย์ใต้พื้นพิภพทั้งหลายจงขึ้นมาสร้างบุญสร้างบารมีณบัดนี้
สาธุสาธุ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสิบเก้าชั้นพรหมสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นพัฒาชั้นบาดาลทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงขึ้นมาเปิดทิศเปิดทางเปิดฟ้าเปิดดินเปิดหูเปิดตาเปิดบ้านเนี่ยบารมีเปิดโชคเปิดลาภเปิดสถานที่นี้ ด้วยเถิด
สมบัติให้ลูกหลานมาเด้อปู่เอ้ย
บ่ได้ว่าซะนะครับ เอา เอาม่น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 
เอาเฮ็ดจังใดล่ะยายมีหยังก็เว้าออกมา
ม่น เสียงเอา
ต้องมาสร้างบารมีไม่ใช่มาร้อง
ถามถามถามเอา
จะเสียใจทำไม
เอาถามนี่ยังของข้ายัง
ถามไหมละอ่ะ ยายยายถาม
ถาม เสียใจยัง
เหลือใจแนวใดบอกลูกบอก
เสียใจหยังล่ะ
เอา
หลานเพิ่น
ถามแม่แม่ตู้แม่ตู้แม่ตู้
อีพ่ออีพ่อปลาขาวบ่
เขามาเขามีแต่โบจิตท่ากันหลายบ่
ผู้ตาเดียวคือพ่อที่ผาขาวเฮ้ยแม่เป็น
อยากให้มาสวดมนต์ปฏิบัติกันแม่นบ่
พ่อใดเป็นผู้
ไผเป็นไผ
พ่อตาเดียวคือพ่อสี
มาพ่อใดมา
อยากให้มาสวดมนต์ปฏิบัติกันก่อนสิมีงานไงมาสวด
ปลาขาว
อืม
มนต์ยามกลางคืนกันบ่แม่นมามีแต่อยากได้โชคอยากได้ลาภอยากได้ตั้งแต่
เสียใจแล้วเป็นใจยัง
เงินแต่ได้ทองมันบ่แม่นก่อนสิมีงานต้องมาสวดมนต์ต้องมา
คันพ่อบ่เว้าออกมา
อืม
สร้างให้มัน
ลูกหลานบ่รู้เด้อเสียใจหยัง
อันนี้เป็นพ่อที่ผาขาวคือพ่อตาเดียว
เจริญ
มีหยังก็เว้าให้
ถ้ามันสิเปิดก็ต้องสวดมนต์พากันสวดมนต์พากันปฏิบัติ
เว้าเว้าเว้าให้ลูกหลานรู้จักมันก็รู้จักนี่
จัก
ค่อยสิเปิด
หูจักนั่นกลัวนะ
แล้ว
รู้แต่วุ่นวายมันวุ่นวาย
อืมมันมีอีหยังก็เว้าให้ลูกให้หลานออกมาให้ลูกหลานเพิ่นฮู้
มื้อนี้
คันปู่บ่เว้าลูกหลานก็บ่รู้
เปิดฮอดมื้องาน หมู่ลูกหลานนี่สิมาสร้างมา ปฏิมาสวดมนต์มาปฏิบัติเพื่อ
ตอนนี้พ่อไหนพ่อพ่อตา
พ่อ
มันสิได้เปิด
เดียวคือพ่อที่ปะขาวบ่
พ่อชีปลาขาวบ่
เพื่อหมองนี้สถานนี้สิ
หรือพ่อตาเดียว
เอาถามถามรู้มัน
ได้เปิด
ถามถามให้ลูกหลานถามชื่อแหน่
นั่นไหน
ลูกหลานบ่รู้จักคันพ่อบ่เว้ารายละเอียดบ่รู้เดะ
พอใดมาลูกหลานก็สับสนจักสิ ว่าพอใดมา
พ่อพ่อพ่อ
พอใดมา
พ่อตาปลาขาวบ่หรือพ่อชีปลาขาวตาเดียว
สิว่าพ่อใด คือระบุบ่ได้พ่อระบุบ่ได้ในโตนั้นระบุบ่ได้รู้แต่ว่ามีความสูนสูนอย่างเดียว
ศูนย์อย่างเดียว
ระบุบ่ได้ว่าเป็นไผ
เอาบ่ระบุก็ได้ขอแต่ว่าลูกหลานอยากรู้ว่า
สิเฮ็ดจังได
เฮ็ดจั่งใดเป็นหยังคือฮ้องคือไห้
เสียใจหยัง
แล้วลูกชายหมู่เจ้าเป็นอิหยังคือจั่งบ่สำบายให้หมู่เจ้าหาหม้องของหม้องคาออกมาให้ลูกให้หลาน คนเฮามันต้องมีปองออก
เพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นอยากให้ก่อนงานแต่มื้อแลงไปอยากให้ลูกหลานทุกคนมาสวดมนต์มาเปิดพอสวดมนต์ปฏิบัติคือการเปิด
อืม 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 อืม
บ่แม่นที่ว่าฮอดมื้องานแล้วค่อยสิมาอันนี้กันมันบ่แม่น
อืม
ต้องสวดมนต์กัน
มันก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะ
มันค่อยสิแม่น มันค่อยสิเปิดขึ้น
แม่น
ถ้าเกิดสิมาแต่แบบต่างคนต่างมือฮอดมือนี่มีแต่อยากได้อยากได้อย่างเดียว มันบ่แม่น
อืม
เราต้องเฮ็ดก่อนต้องมีของแลกเปลี่ยนก่อน มันค่อยสิเปิดบ่แม่นเราสิมาเอาอย่างเดียว
แม่น บารมีบ่ถึงคันบ่สวดมนต์
แม่น แม่นเพราะพลังบ่มี แต่ละคนมามีแต่ผู้อยากทั้งนั้นเด้
เออ
มาเสริมบารมีเพิ่น
มีแต่ผู้อยากทั้งนั้น
มาเสริมบารมีเพิ่นเราต้องสวดมนต์สามมื้อก่อนก่อนที่สิเป็นงาน
แม่น
วันงานพ่อออกแม่ออกต้องมาตุ้มกัน สวดมนต์สามมื้อก่อนเป็นงาน แต่ว่าพ่อออกแม่ออกหมู่เจ้าอยู่ทางใด
ฮอดเวลาสิมาเอง
แม่นบ่เออ
ถ้าคนในบ้านบ่สามัคคีบ่อันนั้นกันก่อนนี่ทางอื่นเพิ่นสิมาได้จั่งใด
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ คนสิมาสวดมนต์อยู่เดี๋ยวนี้มีแต่คนทางไกลเดะคนในบ้านอยู่ไส
คน คนในบ้านผู้เพิ่นมีจิตศรัทธาเพิ่
เพิ่นก็สิมาล่ะ
อืม
นก็สิ
เพิ่นสิ
เพิ่นมาเพิ่นก็สิ
มา
มีผู้ศรัทธาเพิ่นก็สิมาคือเก่าล่ะ
มาได้คอยมานั่นละ
ปู่ย่าก็ได้
คันบ่มีบ่มีเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นก็บ่ได้มาละคันเพิ่นรู้เพิ่นรู้จักเพิ่นก็สิมา
แม่น
เพิ่นรู้จักแล้วเพิ่นก็มาก็
ละเพิ่นสิ
จ้า
ค่อยอันนั้นค่อย
บอกหมู่ลูกหมู่หลานโลดหมู่ลูกหลานบ่รู้จักมีหยังของอิหยังก็สิเฮ็ดให้หมดนั่นล่ะ
บอกเพิ่นเอา เพราะว่า มันจะเปิดมันก็ต้อง พลัง
ถ้าเปิดก็เปิดให้ถึงคันเฮ็ดก็เฮ็ดให้ถึงคันเฮ็ดบ่
นี่เป็นพลังทิพย์ อืม
จ้า
ถึงอย่าเฮ็ดคันเฮ็ดเล่นๆอย่าเฮ็ด
จ้า
ถ้าสิเฮ็ดเล่นๆสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง
อันน่ะฟังเด้อหมู่เจ้าต้องสวดมนต์ปฏิบัติ มันค่อยถึงสิมีพลัง ถ้าเกิดบ่นั่นพลังก็บ่มี เพราะทุกที่ก็ต้องการเสียงสวดมนต์ทวยเทพเทวาเพิ่นก็ต้องมาเพิ่นก็อยากมาฟังสิ่งนี้ เพิ่นสิได้มาอนุโมทนาสาธุบุญนำเราเพิ่นสิได้มามีพลังมาช่วยเรา
ไปอยู่บัดนี้
ไปแล้ว
สาธุ
สาธุครับ
เกิดบ่บาดนี้พ่อแม่พี่น้องฟังเอา
ครับ ครับ
แต่ว่า ฉันบ่รู้จักฉันก็มานำเพิ่นก็เลยเห็น มันเลยเป็นจั่งซี้
บ่เว้ากัน
สาธุ
ครับ
เดี๋ยว
ก็คิดว่าสิอยู่ดีมีแรงอยู่
เดี๋ยวค่อยสิไปจุดธูปทางคุณก่อน
ไปจุดธูปไปนั่น
ครับ
บ่รู้จักรู้จักเพิ่นจะมาอยู่กันนั่นล่ะ
จ้ะ แม่นคือเห็นนี่ล่ะ
อืม
บอกเพิ่นเด้อ
นั่นล่ะบ่เพิ่นก็จะมาคือเก่าหั่นล่ะของคนก็เคยมาอยู่
เอ้ย
ให้สถามคุณแม่นะครับคุณคุณคุณแม่คิดจั่งใดจั่งมาคิดอยากจะสวดมนต์แล้วก็ปักธูปกลางแจ้งครับผม
ฮะ มัน
ครับ
ปักธูปกลางแจ้งนี่คือว่า
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เพิ่นก็สิได้รู้หมดค่ะว่า
ครับ
สถานะที่นี่เป็นจั่งใดจั่งใดเพิ่นก็สิได้รู้เพิ่นก็สิได้นำพาให้ลูกหลานที่ว่ามีจิตศรัทธาบ่มีจิตอยากได้อย่างเดียว
ครับ
ต้องมีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาต้องมีการสวดมนต์ปฏิบัติพร้อม
ครับ ครับ
บ่แม่นสิมีแต่อยากได้อย่างเดียวเราต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน
ครับ ครับ
เรามี เพราะว่าเพิ่นเป็นเทวดา เพิ่นสวดมนต์บ่ได้เพิ่นปฏิบัติบ่ได้เฮาเป็นมนุษย์เฮาเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นบ่แม่นเฮาสิอยากได้อย่างเดียว
ครับ
เฮาก็ต้องสวดมนต์ภาวนาให้เพิ่น
ครับ มาในตามที่หม่อมเพิ่นบ่สบายนี่มีอันใดน้อมื้อนี้เพิ่นบ่สบาย
เดี๋ยวสวดมนต์เดี๋ยวก็ไข้เอง
โอ้ก็ดีขึ้นแม่นบ่อ๋อ
เพราะว่า บารมี
อ๋อก็อ่าได้ยินข่าวว่าคุณแม่นี่เป็นญาติหม่อมบ่เป็นอ๋อเป็นอันใดกับหม่อมมาสาย
มันยังอ่อนอยู่ ค่ะ <laughs> เป็นสายเลือดค่ะ
อ๋อสายเลือดอ๋อสาธุที่มาเฮ็ดให้เพิ่นเนาะครับภพภูมิสิได้แข็งขึ้นอาสาธุครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ
เป็นเสียพี่
ครับ ครับอ๋อเป็นเสื้อพี่
ม่อมน่ะเป็นเสียน้อง
อ๋อครับผมเป็นเสื้อพี่อ๋อเป็นเสื้อน้องครับผม อ่าสาธุคุณแม่ นี่แหละครับ คุณแม่หม่อม นี่แหละครับ
ออกหน้าเขาอีก
<laughs> ครับอ่าขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณครับ